ปฐมกลับมาได้ บางบัวทองยังรับได้อยู่โอ้ เกิดการเกรงใจมองหน้ากันนะคะหมายเลข6และหมายเลข7แหม ไม่รู้ว่าใครจะรับนะคะมองตามไม่รู้ใจนาทีนี้นะคะแหม22-10 ค่ะคุณผู้ชมค่ะเสิร์ฟมาแล้วนะคะหมายเลข8รับไปนะของบางบัวทองหมายเลข7ขึ้นตกลงไปแล้วออกนะคะ23-10นะคะ ตอนนี้ด้านของนครปฐมนะคะเปลี่ยนผู้เล่นนะคะเอาผู้เล่นสำรองลงหมดเลยเขาบอกว่าเล่นแบบนี้นะคะผู้เล่นทุกคนจะได้เล่นในสนามด้วยกันจะไม่เกิดอาการน้อยใจว่าแหมมาแล้วไม่ได้เล่นนะคะทางด้านของนครปฐมก็เลยเปลี่ยนทียกชุดเลยนะคะ ขึ้นตบแล้ว ยังรับได้อยู่ เล่นบอล2จังหวะนะคะเสียไปนะก็ทำให้กับ บางบัวทองได้คะแนนไปนะคะตอนนี้ก็ยังตามมาอยู่ 11-23 ค่ะหมายเลข4บางบัวทองเป็นผู้เสิร์ฟไปแล้วนะหมายเลข1ของนครปฐมรับได้ รับเสร็จส่งให้เพื่อนเสร็จโดนใกล้เน็ตไปนิดนึงนะคะเสียคะแนนอีกแล้วนะ 12-23 ค่ะ ออกไปนะแหมลูกเสิร์ฟแรงมาสักนิดหนึ่งเลยออกไปทำให้ตอนนี้ 24-12 แล้วนะคะอีกแค่ลูกเดียวนะมาดูซิว่าลูกนี้นะ นครปฐมชนะไปได้หรือเปล่าในเซตที่2นี้นะคะ มาแล้วนะคะลิเวโรรับได้หมายเลข5ส่งมาหมายเลข6ขึ้นตบไปเบาๆรับได้นครปฐมยังรับได้อยู่ โอ้โห ส่งมาเบาๆนะคะตอนนี้ก็ชนะไปอีกแล้วในเซตที่2นี้นะ 25-12 นั่นเองนะคะ